สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเลยจ้า สวัสดีอันเอื้อยๆที่เพิ่นอยู่เมืองนอกนำจ้ะ อันมากิน มากินยำเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้บ่แม่นยำเว้าผิดอีกแล้ว <laughs> ตำจ้ะพี่น้องตำกุ้ง อืมเว้าผิดอะตำปู <laughs> ตำปูจ้ะพี่น้องตำปูใส่ปลาแซลมอนจ้ะพี่น้องจ้ามาเลยจ้าอันกินนำสาวหวึ่งจ้ะเว้าผิดเว้าถูก ตำปูดาวพี่น้องตำปูดาวใส่ปลาแซลมอนจ้ะ ครั้งแรกเลยพี่น้องครั้งแรกที่กินปลาแซลมอนดิบแบบว่าเอามาตำจ้ะพี่น้อง ตำเอาเอามาตำเป็นครั้งแรก อืมแบบนี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ปูจังซี่จ้ะ ว้าย ขอนี่ ฮ่า มาลุยกันเลยจ้ะพี่น้อง ตำตอนตำกับน้ำลายแตกอยู่สู้อ่ะสู้อ่ะ อืม หยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ขออนุญาตใส่มือเลยเลยจ้ะพี่น้อง ดู เอาใส่หมดครั้งแรก มุมเลยพี่น้อง อืมโอเคจ้ะ อันซื้อมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกพี่น้อง ก็เลยแบ่งมา หน่อยหนึ่งยานกินบ่เบิดจ้ะ อืมแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อืม ไม่ใส่อะไรไม่ถั่วผู้ ผักกาดขาวมีกระหล่ำจ้ะพี่น้องผัก มีหลายอย่าง ปูดาว อือ สาวหวึ่งสิกินดิบบ่ค่อยเก่งจ้ะพี่น้อง แบบว่า อันคือกินได้อยู่จังซี่จ้ะพี่น้อง กุ้งยังกินบ่ค่อยได้เลยจ้ะ อันเคยกิน เคยกินอัน อัน ยังวะ กุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ คิดอยากกินก็ถึงเฮ็ดลองลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้อง กินได้อยู่สามตัว บ่เอาอีกเลยจ้ะเดี๋ยวมื้อหน้าสิลองอยู่จ้ะพี่น้องสิลองอีกอยู่ สิไปกินจุเนื้อดิบตับดิบคือคนอื่นอ่ะกินบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง บ่เคยกินจ้ะ เห็นเพิ่นกินก็อยากกินนำเพิ่นอยู่จ้ะน้ำลายแตกนำอยู่ <laughs> อืมแซ่บจ้ะ เข้ามาก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สาวหวึ่งแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ปูปู ไปเข้ามาแล้วก็สาวหวึ่งก็ตามไปทุกบ้านจ้ะพี่น้อง สาวหวึ่งไปเบิ่ง เพื่อนใหม่ก็เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดติดตามจ้ะ สาวหวึ่งไปเบิ่งไผก็เบิ่งจบทุกคลิปเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวหวึ่งเข้าใจคนเฮ็ดคลิปอ่ะ กว่าสิได้มาแต่ละคลิปโอ้โห มันยากเย็นนะเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเฮ็ด YouTube ทุกคนก็อยากได้ อยากได้ผู้ติดตามอยากได้เวลาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้สาวหวึ่งเข้าใจ อืม ปูก็สดสดจ้ะพี่น้อง เพื่อนใหม่ที่เขามาสาวหวึ่งก็ บ่อยากเผาไปไว คือแบบว่าพอเผาไปเบิ่งไปกดติดตามแล้ว ญาติซับ เพื่อนๆรุดเนาะจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง ใช่ก็อืม ถาดใหญ่ๆก็ ตำใส่ครกจนใส่บ่ได้จ้ะพี่น้อง มันเต็มครก อัน ใส่พริกยี่สิบเม็ด แฟนเพิ่นว่าสิมากินพริกหลายแต่ว่าซั่น แสบปาก <laughs> บอกบอกแล้วบอกอีก เพื่อนใหม่ๆที่เขามาบางทีเพิ่นเบิ่งเฮาบ่ฮอดเพิ่นก็บ่ได้บ่ฮู้นำดอกเนาะจ้ะพี่น้อง สาวหวึ่งเอาไว้หลายๆชั่วโมงสาวหวึ่งยังไปกดติดตาม ไปเบิ่งให้จบแล้วก็กดติดตาม เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ล่ะจ้ะพี่น้องสาวหวึ่งไปเบิ่งบ้านใดสาวหวึ่งก็เบิ่งจบคลิป อืม มีคนมามีคนมายืนให้กำลังใจ อืม ใช่ไปไหมน้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด มุมเลยพี่น้องมุมเลย น้ำปลานัวนัว เนื้อมันบ้านบ้านพี่น้องเพชรคัก ไฟออกหูแล้วพี่น้อง กินยำได้อืมไอติมมะขามยำนั่นพี่น้องจ้ะ มันสิประมาณบ่ายๆเที่ยงๆทุกเที่ยเลย <laughs> เอาลูกรับแล้วก็ ถ่ายคลิปจ้ะพี่น้องเฮ็ดถ่ายคลิป อัน ถ่ายลูกเพิ่น บ่รับไปเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง สาวหวึ่งเลี้ยงลูกผู้เดียวจ้ะ อืม กินแบบก็บี้เลย ไม่กระปลาเลย กำปูบริทุบมา ทุบระยันมันเสียงดังลูกตื่น มีปัญหากับลูกตลอดเลย ยี่ ใส่กระสักก่อน สุดยอด ที่เวลาเพิ่นมาแล้วจ้ะพี่น้อง บ่เคยได้กินผักเลยจ้ะ อืม น้ำนี่นัวค่ะพี่น้อง อืมเดี๋ยว มาแต่เทวดาเพิ่นมาแล้วพี่น้อง เทวดาอะไรล่ะ กินน้ำได้ฝนมายามนั้นพี่น้องจ้ะ อืม อืม มันแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เผ็ดเผ็ดจ้ะ พี่น้องเอ้ยเผ็ดโผดเผ็ดโพ บักหม้อบักแดง พริกยี่สิบเม็ด พริกซาวเม็ด เม็ดใหญ่ๆแดงๆนะพี่น้อง เซลมอน ม กระเทียมกระเทียมดอง อืม อืมมันค่ะแซ่บ ไปแล้วจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้สาวหวึ่งมาตลอดมาเลยจ้ะ ขอบคุณกัลยาณกัลยาณมิตรที่ดี ที่คอยบอกคอยแนะนำสาวหวึ่งตลอด จังได้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ น้อมรับคำติชมทุกๆ ทุกๆคอมเมนต์ <laughs> ไปเลยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้า